ก่อนอื่นขอเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรท่านใดพอมีหลักทรัพย์บริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาลสงฆ์ช่วยเหลือพระภิกษุสงฆ์อาพาธ บริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาลทั่วไปเช่นมูลที่โรงพยาบาลเด็กมูลที่โรงพยาบาลรามาธิบดี ช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้ผู้ป่วยอนาถาที่อยู่ในความรับผิดชอบของโรงพยาบาลเหล่านี้ ท่านใดประสงค์บริจาคสามารถบริจาคผ่านบัญชีใต้คลิปที่ผมแนบไว้ของโรงพยาบาลโดยตรงได้เลยนะครับท่านใดประสงค์บริจาคผ่านโทรศัพท์มือถือกดดอกจัน984ดอกจัน100สี่เหลี่ยมกดโทรออกบริจาคครั้งละ100 บาททุกเครือข่ายมือถือเพื่อสมทบทุนสร้างตึกผู้สูงอายุของโรงพยาบาลศิริราชก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วย สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านครับ วันนี้มาคุยกันเรื่องวิธีการจัดการวัชพืชในนาข้าว วันนี้จะคุยกันเรื่องเกี่ยวกับหญ้าข้าวนกนะครับ มาดูกันว่าสารเคมีที่ใช้กำจัดมีอะไรบ้างและสารตัวนี้ห้ามผสมกับ อะไรได้บ้างนะครับ7คำถามกับ7คำตอบในวันนี้นะครับ 1. สารกำจัดวัชพืชชนิดใดที่ใช้กับหญ้าข้าวนก 2. ช่วงเวลาในการพ่นสารเคมีเป็นช่วงไหน 3. ระยะเวลาการควบคุมนานเท่าไหร่ 4. สาเหตุการดื้อยามีอะไรบ้าง 5. ผลกระทบการดื้อยามีอะไรบ้าง 6. ไม่ควรผสมกับสารเคมีและปุ๋ยเคมีชนิดใดบ้าง 7. ราคาในท้องตลาดทั่วไปณปัจจุบันราคาสูงหรือไม่นะครับ กับ7คำถาม7คำตอบที่จะทราบในวันนี้ ข้อที่ 1 สารกำจัดวัชพืชนะครับ สารกำจัดวัชพืชสำหรับหญ้าข้าวนกเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยอันนี้ขอยกตัวอย่างเป็นบางตัว นะครับที่ใช้กันเยอะก็จะมีพวก สารชื่อสามัญที่มีชื่อว่าควินโคแรกนะครับก็คงใช้เยอะเนาะ เป็นแบบWP เนี่ยเป็นแบบผงนะครับใช้ประมาณ 200-240 กรัม ต่อน้ำ 60-80 ลิตรต่อไร่ ตัวที่ 2 ก็จะเป็นควินโคแรก 50% นะครับแล้วก็ ไพราซัลโฟซัลฟูรอน 3% อันนี้เป็นยาบวกกันนะครับระหว่างควินโคแรกและไพราโซซัลฟูรอน 3% ออกฤทธิ์คล้ายกันช่วยกันส่งเสริมใช้อัตราประมาณ 25-35 กรัมนะครับต่อน้ำ 15-20 ลิตรต่อ 1 งาน นะครับอันนี้ก็ เป็นสารตัวหนึ่งที่ใช้ แล้วตัวต่อมาตัวนี้ นะครับก็จะเป็นชื่อการค้าดามาม็อกซ์ อันนี้ไม่แน่ใจว่า ชื่อสามัญชื่ออะไรเนาะ ใช้ 250-300 มิลลิลิตรต่อน้ำ 60-80 ลิตรต่อไร่ นะครับ นี้โดยทั่วไปบ้านเราก็จะใช้ประมาณพวกควินโคแรกไพราโซซัลฟูรอนพวกนี้ แต่ว่าถ้าเป็นยา 2ตัวควบกัน ระหว่างควินโคแรกบวกกับไพราโซซัลฟูรอนเนี่ยมันจะ เขาเรียกว่าอะไรมีราคาสูงกว่ายาเดี่ยวแต่ประสิทธิภาพมันก็จะดีกว่านะครับ ต่อมานะครับ ข้อที่2นะครับข้อที่2เนี่ย ช่วงเวลาในการพ่นสารเคมี การพ่นสารเคมีกำจัดเนี่ยควรทำในช่วงพืชระยะที่เป็นต้นอ่อน ถามว่าทำไมต้องเป็นต้นอ่อนคือถ้าเป็นต้นแก่แล้วมันกำจัดยาก พูดง่ายๆนะครับต้นแก่มันกำจัดยาก ถ้าพ่นต้นอ่อนเนี่ยมันจะกำจัดง่ายนะครับเพราะว่าอะไรครับมันเพิ่งเจริญเติบโตมันยังอ่อนแออยู่นั่นเอง พวกผนังลำต้นอะไรมันก็ยังไม่แข็งมันก็ฉีดเข้าง่ายนะครับ ช่วงเวลาการพ่นสารกำจัดวัชพืชเนี่ยนะครับช่วงประมาณ 7-15 วันหลังหว่านข้าวไปแล้วคือพี่น้องเกษตรกรเนี่ย หว่านข้าวประมาณสัปดาห์หนึ่งหรือ2สัปดาห์เนี่ย เป็นช่วงที่หญ้าข้าวนกเนี่ยมันเริ่มงอก และอยู่ในระยะที่ไวต่อสารกำจัดวัชพืช คือฉีดพ่นไปเนี่ยอัตราการตายจะดีกว่าช่วงอื่นแน่นอนเพราะมันช่วงที่มันยังเล็กอยู่ คือ เราหว่านข้าวไปแล้วมีน้ำใช่ไหมครับมันก็เพิ่งจะงอกขึ้นมา เราพ่นไปเนี่ยมันจะตายไว ก่อนพ่นสารควรทำยังไงบ้างนะครับควรระบายน้ำออกจากแปลงนาเพื่อให้สารสัมผัสวัชพืชโดยตรง คือถ้ามันยังมีเขาเรียกอะไรมีน้ำในแปลงนาเนี่ย พืชบางไอตัวข้าวนกเนี่ยมันยังไม่งอกพ้นน้ำนะครับหรือพ้นนิดเดียว เวลาเราฉีดพ่นไปเนี่ยมันไม่ถูกทั้งหมด นะครับมันจะให้ตายยากแต่ถ้าเราเอาน้ำออกมันพอเปียกๆอ่ะ มันจะถูกต้นมันทั้งหมดเลยนะครับมันก็จะตายง่ายและจะตายไวกว่า หลังพ่นสารประมาณ 2-3 วันเนี่ยทดน้ำเข้านาในระดับที่ไม่ท่วมยอดนะครับ เพื่อช่วยให้ในการควบคุมวัชพืช คือถามว่าทำไมในการควบคุมก็คือถ้ามันได้รับสารไปแล้วถ้าเอาน้ำขังวัชพืชเนี่ย ไม่ให้ท่วมเนี่ย มันจะทำให้หญ้าพวกนี้ ตายดีแล้วก็ไม่งอกขึ้นมาอีกนั่นเองนะครับ จริงๆหญ้าข้าวนกก็เป็นหญ้าที่กำจัดยากอีกตัวหนึ่งนะครับ ต่อมาข้อที่3ในมาตรการการควบคุมเราพ่นไปแล้วหลังจากพ่นสารกำจัดวัชพืชเนี่ย หญ้าข้าวนกจะเริ่มแสดงอาการเหี่ยว และตายในระยะเวลา 7-14 วัน ทางนี้ขึ้นสภาพแวดล้อมและความเข้มข้นของสารที่ใช้ คือไอ้ตัวเนี้ยทำไมเขาบอกว่า 7-14 วันและสภาพแวดล้อมและความเข้มข้นของสาร ก็ต้องบอกว่าบางท่านเนี่ย ไม่ใช้ตามคำแนะนำ นะครับ อาจจะใช้น้อยใช้มากก็ว่ากันไปใช้มากอาจจะตายแล้วก็แต่มันมีผลกับข้าวนะครับแต่ถ้าใช้น้อยเนี่ยมันอัตราการตายมันต่ำนะครับ ฉีดพ่นไปแล้ว 7-14 วันเนี่ยมันจะตาย ทางนี้ขึ้นกับสภาพแวดล้อม เวลาเราพ่นอัตราการพ่นอะไรพวกนี้ด้วยนะครับก็จะมีผลต่อการตายของพวกหญ้าข้าวนกด้วย ข้อที่ 4 สาเหตุการดื้อยามีอะไรบ้าง 1. การใช้สารกำจัดวัชพืชชนิดเดียวกันซ้ำๆเป็นเวลานาน ต้องเรียนพี่น้องสิก่อนนะครับ ก็คือซ้ำๆเป็นเวลานานก็คือเช่นใช้ควินคอแลก ครั้งนี้ตายดีแหละนะครับ แต่พอครั้งหน้าก็ใช้ควินคอแลกอีก นะครับครั้งที่3ก็ควินคอแลกอีก แต่ว่าสังเกตดูว่าครั้ง2ครั้ง3เนี่ยมันจะเริ่มตายน้อยลงมันจะมีข้าว พวก หญ้าข้าวนกเนี่ย นะครับมันโผล่ขึ้นมาเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆจากครั้ง2ครั้ง3นั่นก็แสดงว่าอะไรครับ ยามันเริ่มไม่ได้ผล เราควรเปลี่ยนยา นะครับอย่าใช้สารตัวเดิม อาจจะ เปลี่ยนจากควินคอแลกไปใช้ไพราโซซัลฟูรอนเอทิลพวกนี้ ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ป้องกันการดื้อยา นะครับ การใช้สารในอัตราต่ำกว่าที่แนะนำคือเขาเรียกว่าอะไร ที่เขาทดสอบมานะสารพวกนี้ใช้อัตรานี้มันตายดีหรืออาจจะมากกว่านี้นิดหน่อยผมเชื่อว่าเกษตรกรใช้มากกว่านี้ แต่ถ้าใช้ต่ำกว่าเนี่ยแทนที่มันจะเป็นประโยชน์นะครับไม่ได้เป็นประโยชน์มันจะทำให้พวกนี้เนี่ยไม่ตาย เพราะว่าที่เขาทดสอบมาอัตราเนี้ยมันตายดีถ้าต่ำกว่านี้ตายน้อย หรือบางที เจือจางมากๆกวนไม่พอแทบไม่ตายเลยก็มีนะครับ แล้วปัญหาตามมาคือมันดื้อยา นะครับ การพ่นสารในช่วงเวลาที่ไม่เหมาะสม เช่นแทนที่จะ 7-15 วันมันงอกเงี้ย 1-2 สัปดาห์ไปพ่นเป็นเดือนอะไรเงี้ยมันก็ไม่ตายนะครับเพราะอะไรครับ มันพร้อมที่จะสู้กับยาเราเสมอมันพร้อมที่จะปรับตัวเสมอนะครับ แล้วการแก้ไขเป็นไงบ้างนะครับสลับสารวัชพืช ที่มีโหมดการออกฤทธิ์ต่างกัน นะครับเช่น โหมดนี้ไปออกฤทธิ์บริเวณนี้ ถ้ามันต้านทานได้แล้วแล้วก็เปลี่ยนโหมดอื่นที่มันออกฤทธิ์บริเวณอื่นแต่มันก็ตายเหมือนกัน นะครับอันนี้คือการ สลับกลุ่มยากลุ่มสาร นะครับ จากพวก กลุ่ม 1B ไปกลุ่ม 1C 1A อะไรพวกนี้นะครับซึ่ง เขาจะบอกว่าอยู่เป็นสารกลุ่มไหนสลับกลุ่มนะครับเวลาสลับกลุ่ม การสลับยาเนี่ยอย่าสลับตัวยานะครับ ขอร้องนะครับ การสลับยาอย่าสลับตัวยาเช่นชื่อสามัญควินคอเรก ในกลุ่ม 1B อะไรพวกนี้ยกตัวอย่างนะครับ เราก็ไป สลับยาไปเปลี่ยนชื่อตัวอื่น อยู่กลุ่มเดียวกันนั่นแหละแต่เปลี่ยนตัวอื่นอันนี้ไม่ตายนะครับเพราะอะไรครับมันออกฤทธิ์บริเวณเดียวกัน เช่นจากกลุ่ม 1B ก็ไปเปลี่ยนไปกลุ่ม 1A อะไรพวกนี้อันนี้คือการสลับยาที่ถูกต้องนะครับ ต่อมาก็คือการผสมสาร สำคัญหลายชนิดเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการควบคุมวัชพืช นะครับก็อาจจะเป็นผลดีแต่บางทีการผสมสารเนี่ย ระวังสารที่มันไม่เข้ากัน นะครับซึ่งการผสมสารเราต้องมีความรู้ด้วยถ้ามีความรู้ในการผสมสารเนี่ยมันจะเป็นผลดีแต่ถ้าไม่มี นะครับ แนะนำ บางทีก็อาจจะไม่อาจจะเลี่ยงการผสมหรือต้องถามเจ้าของร้านที่เราซื้อมาก่อนว่า ถ้าจะผสมเนี่ยเอาตัวไหนผสมกันบ้างเพราะอะไรครับมันเสี่ยงต่อการเสื่อมฤทธิ์นั่นเอง 3. ปฏิบัติตามคำแนะนำอย่างเคร่งครัดอันนี้อ่านฉลากยาให้เรียบร้อยนะครับก่อนใช้งานเสมอทุกครั้ง ข้อที่ 5 ผลกระทบการดื้อยามีอะไรบ้าง สารกำจัดวัชพืชเนี่ยตกค้างในดินและน้ำขึ้นอยู่กับชนิดสภาพแวดล้อม นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับตัวนี้เป็นผลกระทบนะครับผลกระทบการดื้อยา ควินคอแลกเนี่ยมีระยะเวลาตกค้างในดินเนี่ยประมาณ 2-4 สัปดาห์ นะครับก็ประมาณสูงสุดก็ประมาณสักเดือนหนึ่ง นะครับ ไพโรโซซัลฟูรอนเนี่ยมีระยะเวลาการตกค้างในดินประมาณ 1-2 สัปดาห์ ก็แสดงว่าควินคอแลกเนี่ย ตกค้างสูงสุดเดือนหนึ่งไพโรโซซัลฟูรอนเนี่ย2 สัปดาห์ จะน้อยกว่านะครับ แต่ข้อควรระวังก็คือหลีกเลี่ยงการพ่นใกล้แหล่งน้ำสาธารณะ บางทีก็ ทุกวันนี้มัน อะไรนะเช่นพี่น้องเกษตรกรทำนาปลังเนี่ย ใกล้แม่น้ำต่างๆบางทีฝนตกมามันก็ไหลลงไปนะครับ บางทีก็จะมีปัญหาเยอะเรื่องการปนเปื้อนของสารเคมีในแหล่งน้ำธรรมชาติอะไรพวกนี้ นะครับ ยังไงก็หลีกเลี่ยงระวังกันนิดนึงนะครับ ปฏิบัติตามคำแนะนำอย่างเคร่งครัดอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่พี่น้องเกษตรกรจะต้องพยายามอ่านศึกษาความเข้าใจก่อน จริงๆบางท่านก็ อ่านปฏิบัติแล้วก็ ปรับเปลี่ยนมันก็จะได้ผลดีนะครับอันนี้ข้อที่ 5ต่อมาข้อที่ 6 ผสมกับสารเคมีและปุ๋ยเคมีชนิดใดได้บ้าง สารเคมีที่ไม่ควรผสมนะครับ ไม่ควรผสมสารกำจัดวัชพืชหมู่การที่แตกต่างกันโดยไม่รับคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ เนื่องจากการเกิดปฏิกิริยาที่ลดประสิทธิภาพของสาร นะครับ คือ ตัวนี้เนี่ยพี่น้องเกษตรกรจะเข้าใจอย่างหนึ่งนะครับสารบางตัวเนี่ยมันเข้ากันไม่ได้ เวลาผสมกันแล้วเนี่ยมันเขาเรียกอะไรมันตกตะกอนมันอะไรพวกนี้มันเสื่อมฤทธิ์ก็มี นะครับเยอะเพราะนั้นถ้าจะผสมกันเนี่ยต้องได้รับคำแนะนำจากเจ้าของร้านผู้เชี่ยวชาญ หรือเจ้าหน้าที่ที่ก็มีความรู้นะครับ ต่อมานะครับปุ๋ยที่ไม่ควรผสม เมื่อกี้นี้สารเคมีตัวนี้เป็นปุ๋ย หลีกเลี่ยงผสมปุ๋ยที่มีธาตุอาหารสูงเช่นอะไรครับ 4600 ใช้กันบ่อยยูเรีย ปุ๋ยเขาเรียกครับ ปุ๋ยเกล็ดอ่ะมันจะมีส่วนนี้แล้วก็ปุ๋ยเม็ด จริงบ้านเราก็ใส่ปุ๋ยเกล็ดผสมลงไปอะไรพวกนี้ กับสารกำจัดวัชพืชเนื่องจากปริยาทำให้สารตกตะกอนลดประสิทธิภาพ จริงๆสารกำจัดวัชพืชเนี่ย พ่นแต่ตัวเขาเองเนี่ยจะดีกว่าไม่ต้องผสมปุ๋ยบางท่านบอกว่า พ่นสารกำจัดวัชพืชไปด้วยแล้วก็เอาปุ๋ยเข้าไปด้วย คือวัชพืชตายปุ๊บข้าวมันก็งามปั๊บเลยอะไรเงี้ย นะครับเคยเปลี่ยนไหมครับหลายท่านก็จะเคยเปลี่ยนอย่างเงี้ย คือไม่อยากพ่นหลายรอบบางทีแรงงานก็เข้าใจกันนะครับแรงงานก็หายาก ทุกวันนี้ก็แต่ก่อนโดนแถวบ้านเห็นพ่น50 บาทต่อไร่ หลังมาก็80 100อะไรพวกเนี้ยอัพราคาไม่ได้ว่าใครนะครับหมายถึงว่า คืออะไรมันก็แพงไปหมดอะนะครับทุกวันนี้มันเป็นยุคข้าวยากหมากแพงไม่ได้ว่าท่านใดเนาะ แต่ว่าการใช้แรงงานบางทีมันก็อย่างว่าแหละ นะครับเพราะนั้น เวลาเราผสมพวกสารกำจัดวัชพืชพวกนี้ไปกับปุ๋ยเนี่ยที่แน่ๆนะครับ มันเสื่อมฤทธิ์ นะครับโดยส่วนใหญ่มันจะเสื่อมฤทธิ์เลยแหละเพราะนั้นเวลาเราพ่นไปเนี่ยนะครับ พอข้าวมันก็งามใช่ไหมมันก็มาพร้อมกับหญ้าเลยโดยเฉพาะพวกหญ้าข้าวนก ถามว่ามันทำไมเป็นอย่างนั้น คือไอ้ผสมไปเนี่ยปุ๋ยมันจะได้ผล
ได้ผลอยู่ในลักษณะหนึ่ง แต่ไอสารกำจัดวัชพืชเนี่ย มันเสื่อม นะครับมันเลยไม่เต็มประสิทธิภาพหรือบางที ผสมปุ๋ยบางตัวเนี่ย1500ในพวกนี้ ซึ่งมัน pH มันสูงเลยนะ สารกำจัดวัชพืชพวกนี้มันเสื่อมได้ง่าย นะครับอันนี้ก็ต้องควรระมัดระวังถ้าเลี่ยงได้เลี่ยงเว้นได้เว้นนะครับแต่ถ้า เขาเรียกอะไร เว้นไม่ได้ก็ยูเรียก็พอได้แต่ว่าต้องวัด pH หน่อยก็ดีนะครับ แต่ว่าแคลเซียมไนเตรตอะไรพวกนี้ก็13 0 4 6อันนี้พวกนี้ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยเพราะนี้พวกนี้ pH มันสูงผสมไปแล้วนี่เสื่อมแน่ๆนะครับ ต่อมาข้อสุดท้าย ราคาในท้องตลาดทั่วไปราคาเท่าไหร่ นะครับ ก็ควินโก้ ขนาด100กรัมพวกผง200-300อะไรพวกนี้ คุ้มค่า100กรัม250ถึง350นะครับขนาด1ลิตรก็ประมาณ500ถึง700บาท อันนี้ราคาผม ลอง search มาไม่รู้มัน บวกราคาเกินไปแล้วป่ะนะครับถ้าผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วย นะครับ ไอสารพวกนี้ไอพวกนี้เป็นยา กำจัดพวกนี้เป็นชื่อการค้าเนาะนะครับ อันนี้ก็ถ้าราคาผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยแต่ถ้าเป็นแบบซองของเกาหลีเนี่ย น่าจะอยู่ประมาณ100กว่าบาทหรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดเนาะ มันขนาดกี่กรัมนี่แหละนะครับถ้าผิดก็ต้องขออภัยด้วย คำนี้ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการกำจัดหญ้าข้าวนก นะครับ ใช้สารตัวไหนก็เป็นพวกควินคอแลกไพราโซซัลฟูรันอะไรพวกนี้นะครับ แต่ถามว่าสารอินทรีย์ทุกวันนี้มันมีไหมผมก็ยังไม่เห็นว่าอันไหนมันมีเนาะ บางทีก็โดนกรมวิชาการเขาจับอะไรบ้างพวกนี้ก็ว่ากันไปนะครับ แต่หญ้าข้าวนกเนี่ยก็ยังว่าแหละนะครับถ้าพี่น้องเกษตรกรก็สรุปง่ายๆคือ ใช้ยาได้แหละแต่ใช้ 2-3 ครั้งแล้วพยายามเปลี่ยนกลุ่มเพราะอะไรครับ มันดื้อยา นะครับดื้อยามันก็มีไม่กี่สาเหตุหรอกข้อหนึ่งก็คือ ฉีดไม่ถูกช่วงควรฉีดหลังหว่าน 7-15 วัน พอมันงอกแล้วก็ตามอัตราที่ผมกล่าวมานะครับ ถ้าฉีดตอนแก่เนี่ยตายยากแล้วก็การผสมปุ๋ยเราพึงระมัดระวัง แทนที่หญ้าตายปุ๊บใช่ไหมครับ ผสมปุ๋ยไปด้วย ข้าวก็จะงามบางทีไม่ใช่นะครับข้าวงามนิดเดียวแต่หญ้าข้าวนกเพียบเลยอะไรพวกนี้เพราะว่าสารมันเสื่อมนั่นเองนะครับ ครับก็หวังว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์พี่น้องเกษตรกรไม่มากก็น้อยหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย
หลักการที่สำคัญมากในการดูจิตที่ขอย้ำก็คือให้รู้อารมณ์เฉยๆอย่าไปพยายามละอารมณ์นั้นเด็ดขาดจะเดินทางผิดทันทีเพราะอารมณ์ทั้งปวงนั้นเป็นตัวขันธ์เป็นตัวทุกข์ผู้ปฏิบัติมีหน้าที่รู้เท่านั้นอย่าอยากมีตัณหาที่จะไปละมันเข้าหลวงปู่ดูลย์อตุโลวัดบุรพารามจังหวัดสุรินทร์ ไม่ถอยไม่สู้ไม่อยู่ไม่หนีนั่นแหละสติสัมปชัญญะที่เป็นองค์มรรคจริงๆท่านเขมานันทะเมื่อจำสภาพความรู้ตัวได้แล้วเมื่อเจออารมณ์มันจะไม่เอาอารมณ์ไม่ใช่ว่าเรามีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ในการละกิเลสที่จริงมันไม่เอามันเลือกตัวมันมันเลือกถนอมตัวมันไว้ท่านเขมานันทะ สุดท้ายขอรัตนาคุณพระรัตนตรัยคุ้มครองพี่น้องเกษตรกรทุกท่านให้อยู่ดีมีสุข ขอบคุณและสวัสดีครับ